พยากรณ์รายปีมกราคมธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ลบสิบสาม มกราคม มกราคมสวัสดีปีใหม่ค่ะในเดือนนี้คิดทำอะไรใหม่ๆมีสิทธิ์ได้เริ่มต้นแบบมีตัวช่วยจะมีคนให้ความช่วยเหลือดีค่ะหรืออีกในหนึ่งหากคุณเริ่มต้นกิจการใหม่ๆจะมีลูกค้าอุดหนุนแน่นร้านแต่อย่ามองข้ามความประมาทที่เกิดจากการกระทำของตนเองนะคะ อุบัติเหตุจากยานพาหนะก็ระมัดระวังด้วยค่ะกุมภาพันธ์คุณจะต้องแข่งกับตัวคุณเองและคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ต้องรีบเร่ง ต้องรีบทำให้เสร็จเรียบร้อยในเวลาอันรวดเร็ว เป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความพยายามและกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษแต่ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามของคุณเองค่ะ มีนาคมคุณจะมีโชคดีในด้านมิตรภาพและความรักจะได้พบมิตรที่ถูกใจพบคนดีมีน้ำใจมีไมตรีจิตที่ดีกับคุณในเดือนนี้ ทางด้านการงานมีความสำเร็จดีจากความพยายามของตนเองและได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างด้วยค่ะ เมษายนคุณจะได้รับข่าวดีมากๆเกี่ยวกับการงานมีการลงนามว่าจ้างหรือตกลงให้คุณได้รับโอกาสในด้านการงานหรือธุรกิจที่คุณรอคอยคุณจะได้รับความสำเร็จหากคุณมีการค้าการขายกับคนต่างชาติถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีการเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติคุณก็จะได้รับความสำเร็จเช่นกันค่ะ คุณจะได้เดินทางไกลในเดือนนี้ด้วยค่ะ พฤษภาคม เป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะหรือวิชาการแขนงต่างๆล้วนแล้วแต่จำเป็นในเดือนนี้คุณจะยุ่งจนไม่มีเวลาให้กับคนรอบข้าง อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะมิถุนายนคุณจะได้พบกับผู้ใหญ่ใจดีอาจจะเป็นเจ้านายคุณที่ทำงานหรือเพื่อนรุ่นพี่จะมาสนับสนุนให้แนวทางที่ดีในการงานและอาชีพให้กับคุณจะมีการเริ่มต้นในธุรกิจการค้าเกี่ยวกับการติดต่อกับคนต่างแดนหรือคุณจะมีการเดินทางไปในต่างแดนในเดือนนี้ค่ะกรกฎาคมขอให้คุณระวังความคิดและคำพูดซึ่งอาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขอให้หลีกเลี่ยงไว้ให้ดีค่ะในเดือนนี้คุณจะมีการเดินทางในการงานเกิดขึ้นทั้งใกล้และไกลมีความสำเร็จดีค่ะสิงหาคมให้ระวังความผิดหวังกับคนใกล้ตัวคุณจะเสียความรู้สึกอย่างมากกับเพื่อนหรือคนรู้ใจในบางรายอาจจะใช้คำว่า สูญเสียสิ่งที่เป็นที่รักก็ได้ค่ะหรือเลิกคบหากับเพื่อนเนื่องด้วยเกิดการขัดใจกันอย่างไม่มีวันหวนมาคบกันอีกในเดือนนี้ค่ะกันยายนเป็นเดือนที่คุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นอีกมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางหน้าที่การงานอย่างเด่นชัดหากคุณคิดจะศึกษาวิชาหลักสูตรระยะสั้นหรือระยะยาวก็ล้วนแล้วแต่ได้รับความสำเร็จอย่างเด่นชัดคุณอาจจะได้รับจดหมายด่วนโทรศัพท์ด่วนหรือมีการเดินทางไกลต่างประเทศค่ะตุลาคมคุณจะถูกเชิญไปในงานสังคมและได้พบกับมิตรใหม่น่ารักนิสัยดีผิวขาวเป็นคนรักสนุกมีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอคุณรู้สึกดีใจที่ได้พบคนคนนี้อาจจะมีการเดินทางไกลและใกล้เกิดขึ้นในเดือนนี้กับเพื่อนใหม่ค่ะพฤศจิกายนในเดือนนี้จะมีอุปสรรคมากมายแต่จะเกิดจากตัวคุณเองเป็นหลักให้ระวังการขัดใจกับเพื่อนสนิทมิตรสหายระวังด้านอารมณ์ของคุณให้มากเพราะจะไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเอง ทำใจให้สงบนะคะจะได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ในเดือนนี้ค่ะธันวาคมปีนี้สิ่งที่คุณทำมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นกรรมดีสิ่งนั้นมาตอบสนองคุณแล้วค่ะคุณจะมีการเดินทางไกลอย่างมีความสุขมาก และจะได้พบกับคนที่ดีมีความจริงใจ มีวุฒิภาวะทุกๆด้านเหนือกว่าคุณทั้งหมดมีเกณฑ์ดีหากหาที่อยู่อาศัยคุณจะพบที่อยู่ที่ดีหากคิดต่อเติมบ้านก็เสร็จตามกำหนด เป็นเดือนที่ฟ้าประทานของขวัญต้อนรับปีใหม่ที่ดีที่สุดให้คุณค่ะ